สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีสวัสดีครับคุณจิรเดชครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับพบกับรายการโรงพักระวังภัยครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
ครับ
นะฮะ
ก็พบกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคุณจิรเดชสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
รวมไปถึงสัปดาห์นี้
ครับ
มีท่านผู้ชมร้องเรียนมาเยอะนะครับเรื่องของการเตือนภัยเรื่องของความเดือดร้อนนะครับ
ครับ
ก็มีหลายข่าวข่าวนะฮะที่ทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นได้คลายทุกข์ไปบ้าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียแถว
ครับ
นู่นนะฮะถนนสุขุมวิทใช่ไหมฮะก็มีคำชี้แจง
แถวแถวบางปู
บางปูนะครับตั้งแต่
ครับก็มีการชี้แจงไปแล้ว
อ๋อก็มีการชี้แจงมานะครับ
ครับ
ก็มีชาวบ้านฮะท่านผู้ชมเนี่ยร้องเรียนมาเอ๊ะน้ำคำมันไหล ยาวเป็นสิบ สิบกิโลเมตรเลยเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ
เยอะนะ ครับ
อุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ชี้แจงไปแล้วอาจจะเกิดเรื่องของฟ้าฝนตกในช่วงนี้ในขณะที่เหนือน้ำ
ครับ
นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็น้ำที่มันไม่ไม่ไหลอยู่แล้วนะฮะคุณจิรเดชก็พอมาถึงตรงนี้ฮะท่านผู้ชมมันก็เลยไหลไหลไหลเอาน้ำที่เสียมานะครับ
ครับ ครับ
ก็มีหลายเหตุการณ์นะครับวันก่อน วันก่อนก็มีท่านผู้ชมนะฮะเรื่องของการหาช่างผู้รับเหมา
ครับ
ผ่านเน็ตนะครับอันนี้เตือนภัยกันไปแล้ว
โอ้ ครับ
ต้องระมัดระวังไปเจอคือปรากฏว่า ไปคุยกับผู้รับเหมาตกลงกันเรียบร้อยแค่ซ่อมห้องน้ำ
ครับ
แล้วก็ปูปูกระเบื้อง
ครับ
ช่างมาเจ็ดแปดคน
มาทำอะไรฮะ
มาซ่อมมาซ่อมห้องน้ำไม่ได้มารื้อบ้าน
เจ็ดแปดคนเนี่ยซ่อมห้องน้ำนี่นะ
เออ นะฮะแล้วก็
ผมคนเดียวก็ทำได้
แล้วปรากฏว่าทรัพย์สินนี่หายไปหลายรายการนะครับก็เลยติดใจแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ช่างก็ได้
หายอ่าเห็นไหม ครับ ครับ
นะอาจจะไม่ใช่ช่างก็ได้นะครับเอาไปเรื่องเตือนภัยกันก่อนไหมฮะคุณจิรเดชวันนี้มีท่านผู้ชม
ครับ
อยากจะแจ้งเตือนภัยกันบอกว่าไปซื้อที่ดินใช่ไหมฮะแถวแถวจังหวัด
ครับ แถวแถวจันทบุรี
จันทบุรี
เพื่อกำลังเดินทางไปซื้อที่ดินแต่ในระหว่างการเดินทางคุณสุชาติเชื่อไหมเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม ครับ เออ
เจ้ากลุ่มคนสี่ห้าคนเนี่ยก็หลอกคุณป้าท่านนี้ไปว่าอ้าวระหว่างทางอ้าวเราไปพัก
ครับ เออ
รอเจ้าของที่ดินที่
เออ
รีสอร์ทแห่งหนึ่งก่อน
ครับ
ระหว่างที่รอครับท่านผู้ชมครับ เจ้าแก๊งรายนี้แหละครับก็ได้มีการล่อลวงให้เล่นให้เล่นการพนันคุณป้าก็ไม่ยอมเล่นนะเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ไม่ยอมเล่นชวนเท่าไหร่ก็ไม่ไม่เล่น
เออ ครับ เออ
สุดท้ายแล้วก็ถูกหลอกตกเป็นเหยื่อ
อ้าวลองไปคุยกับคุณน้ำรินดูนะครับสวัสดีครับคุณน้ำรินครับ
นะฮะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวโอ้นี่ตรงนี้คุณป้านะฮะ
ค่ะค่ะคุณป้าอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วค่ะเจ็ดสิบสอง
อ่าคุณป้าน้ำรินนะครับ อ๋อเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะบอกอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะ
โอ้โหเจ็ดสิบกว่านี่ต้องบอกว่าเรียกคุณป้าแล้วกันนะครับคุณป้า
โอ้ครับ
ค่ะค่ะเรียกคุณป้าได้ค่ะค่ะคุณแม่
น้ำรินนะฮะ เรื่องราวมันเป็นยังมายังไงครับ
เอ่อคืออย่างนี้นะคะคือเรื่องติดติดประกาศขายที่ที่จันทบุรีนะคะ
ครับครับ
นะเอ่อแล้วก็มีคนที่ชื่อแก้วเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นลักษณะในหน้ามาติดต่อ
ครับ
นะในราคาที่เราจะขายจะซื้อจะขายคือสิบสองล้านนะคะ แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดนั่นนะคะเขาก็นะพอดีที่ฉันอยู่กรุงเทพ
ครับ
เขาก็นัดให้ไปเจอที่เอ่อที่บิ๊กซีบิ๊กซีบางนานะคะ
ครับ
อ่าดิฉันก็ไปกับลูกชายนะ
อ่าฮะ
แล้วก็เขาก็บอกว่าอย่างนั้นอีกสองสามวันนะเอ่อเอ่อดิฉันบอกว่าเดี๋ยวพอดีวันนี้เดี๋ยวเอ่อพรุ่งนี้วันนี้ดิฉันจะต้องกลับสัตหีบเลย
ครับ
นะแล้วเขาก็ถามว่าสัตหีบไปอยู่กับใครบ้างบอกอยู่คนเดียวค่ะ นะพอพอเรียนมาสัตหีบเนี่ยคือวัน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 ศุกร์
อืม ครับ
เอ้ยฉันเจอเขาเนี่ยฉันก็มาเลยไงพอจากวันนั้นฉันก็กลับกลับมานั่นเลยพอวันเสาร์นี่ฉันก็ทำบุญบ้านเลี้ยงพระเนี่ยค่ะเขาก็โทรมาเขาบอกคุณน้ำรินวันนี้ว่างไหมถามว่ามีอะไรเหรอคะเขาบอกเนี่ยพอดีคนที่อาซอที่เขาจะซื้อที่เนี่ยเขามาเขาอยากเชิญคุณเนี่ยมาทานข้าว
ครับ อ่าฮะ ครับ
นัดเจอกันที่ตลาดน้ำเอ่อสี่ภาคนะคะ
ครับครับ
ค่ะตอนนี้ท่านบอกอุ้ยวันนี้พอดีจะเลี้ยงพระอยู่เขาบอกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนัดมาแล้วกันว่าเวลากี่โมงฉันก็บอกถ้าอย่างนั้นก็เป็นก็โทรมาประมาณสักเอ่อแปดเกือบเก้าโมงนะนี่บอกถ้าอย่างนั้นก็เป็นสิบโมงครึ่งแล้วกันไปนัดเจอที่ตลาดน้ำนะ
ครับ
เดี๋ยวก็ขับรถไปคนเดียวแต่บอกเพื่อนๆเอาไว้ว่าเอองั้นจะไปเนี่ยเขาก็มาซื้อที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่พอขับไปเนี่ยนะคะก็ไปตลาดน้ำมันกว้างก็หาก็ไม่เจอก็มาเอางี้ละกันเออเดี๋ยวฉันเดินคุณรอเขาบอกให้รอฉันให้รออยู่ข้างหน้า
ครับ
ข้างหน้าที่ทางเข้าแต่รถที่ฉันเอาไปจอดไปข้างในฮะแล้วเจอกันเขาก็พาไปที่ไปที่เออโรงแรมเออเดี๋ยวหน้าโรงแรม
อืม ครับ
แกนเออโรงแรม
อ่าไม่เป็นไรป้า
ค่ะค่ะค่ะที่ที่นาจอมเทียนนะคะ
อ่าฮะ ครับ
เขาพาไปเนี่ยนะก็ไปเจอไปเจอมีผู้หญิงคนอ้วนๆเป็นคนจีนพูดไทยไม่ชัดนะคะ
ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยนะเขาเนี่ยมีหุ้นส่วนกับไอ้อาซ้อเนี่ยสี่สิบหกสิบ
ครับ
เขาบอกถ้าคุณบอกเขากันถ้าสิบสองล้านเนี่ยไม่ลดนะบอกกันถ้าเขาไม่ซื้อเดี๋ยวฉันจะซื้อเองเขาว่าอย่างนั้นนะ
อืม คนคนไหนพูดครับคุณป้าครับ
อะไรนะคะ
คนคนคนไหนเป็นคนพูดครับป้าที่บอกว่าเดี๋ยวถ้าฉันไม่ถ้าเธอไม่ซื้อฉันจะซื้อเองเนี่ยฮะ
เออ ยายยายเจ๊ยายเจ๊นะคะยายเจ๊คนนั้นนะบอกบอกเนี่ย
อ๋อที่เรียกว่าอาซอนี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะเขาบอกถ้าซ้อไม่ซื้อเนี่ยเขาจะซื้อเองคือคนคนที่ชื่อแก้วเนี่ยเขาพาเนี่ยไปเจอผู้หญิงคนเนี้ยอยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่โรงแรมก่อนคนเดียวก่อนนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ
นะแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เล่าเล่าให้ฟังว่าเนี่ยอาซ้อคนเนี้ยนะแกมีเอ่อแกมีแกเลี้ยงกิ๊กเลี้ยงอะไรแกเนี่ยเขาก็เล่าไปตามว่าไม่ดีเนี่ย
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเมื่อคืนนี้เขาไปเล่นเสียมาเนี่ยสามสามล้านห้า เขาก็เล่าให้ฟังในยายเจ๊ก่อนนะเขาบอกเขายกไพ่ดูอะไรไปแต่เขาก็เล่าไปไพ่เราก็เล่นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็อ่าแล้วพอสักประมาณสัก ยี่สิบนาทียายซ้อเนี่ยเขาก็หิ้วกระเป๋าไอ้หลุยส์วิกตองนะเต็มมาเลยเขาก็ลากเดินแทบแทบแทบมาเขาบอกเนี่ยนะเนี่ยเดี๋ยววันนี้นัดทุ่มหนึ่งก็จะไปเล่นไพ่ต่อเขาก็เปิดซิปแป๊บมีเงินสิบล้านว่าง
ฮะ ครับ อืม
สิบล้านเนี่ยนะแล้วก็ถามบอกพี่เนี่ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะเขาจะวางสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณสิบล้าน
ครับ ครับ
นะ เออพรุ่งนี้จริงๆเขาบอกว่าวันเนี้ยวันวันที่วันที่ยี่สิบสองเขานัดจะไปดูที่แต่เผอิญเขาบอกว่าพอดีเขามีนัดเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่งก็จะไปเล่นไพ่
ครับ
เล่นไพ่อะไรกันเนี่ยนะคะแล้วระหว่างนั้นน่ะ <coughs> คนที่ชื่อแก้วเนี่ยเขาก็บอกอุ้ยเยซอได้ต้องโดนหลอกแน่นอนเลยเหมือนกับว่าจะให้ให้ทำไงนะให้เยซอเนี่ยไปเล่นไปเล่นกับบ่อนอะไรเงี้ยเพราะเมื่อคืนแกเสียไปแล้วสามล้านห้า
อืม ครับ
โดยที่เยเจ๊อ้วนน่ะมันคนเล่าให้ฟังเด็กคนนี้ไม่ทราบชื่ออะไรนะคะ
ฮะ
นะเขาก็ไปเรียกคนที่ชื่อโชตินะผู้ชายคนนี้ชื่อสมโชติชื่อโชติ
ครับ
ชื่อเนี่ยแต่ในในในใบนี้ก็เขียนว่าคุณสมโชติ
ครับ ครับ
สมโชคมาเขาก็มาเขาก็เขาก็มาเขาก็มาเล่าเนี่ยวิธีการเล่นเนี่ยกำตัวเอาหัวหันไปทางนั้นทางนี้อะไรเงี้ยอยากรับรองยังไงแทงไงเยเยเจ๊เยซ้อนี่ยังไงก็แทงไม่ถูก เหมือนกับวันนี้เยเยซ้อเนี่ยนะเขานัดจะไปเล่นไพ่โดยที่เมื่อวานก็บอกแกเสียไปเนี่ยสามล้านห้าพอแกพูดเสร็จแกก็ไปเลยก็บอกงั้นเดี๋ยวเออแกก็ว่าผู้ชายน่าอย่างเธอเหรอจะมีเงินตั้งสิบล้านอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ ฮะ ครับ
ว่าเออแบบดูถูกผู้ชายคนที่เป็นหน้าม้าเหมือนกันเนี่ยที่เราก็เอ้ยเห็นเขาพูดจริงๆจังผู้ชายคนนั้นก็บอก คุณป้าผมเนี่ยนะมีสัจจะว่าผมเนี่ยจะจะเลิกเล่นแล้ว
อืม
นะจะเลิกเล่นเพราะบอกเมียอะไรอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเราไปไปเล่นยังไงเจ๊เนี่ยเสียแน่
อืม
ไปเล่นมันนี่ก็ต้องเสียเนี่ยสิบเออสิบล้านเนี่ยต้องหมดอะไรเงี้ย
ครับ
นะเขาก็สอนวิธีให้ป้าเนี่ยให้กำถั่วกำอะไรต่างๆแล้วบอกอุ้ยไม่เอาแล้วนะไม่เล่นหรอก
ครับ
แล้วพอดีเด็กคนนี้เขากลับมาใหม่มามาแทงกับเราอย่างเงี้ยแทงกี่ทีก็แทงไม่ถูก
อา ครับ
แล้วแกก็ฟักเงินมาเนี่ยสองแสนเป็นแบงค์ใบละพันหมดเลยสองแสนว่าคุณน้ำลินถ้างวดนี้ฉันแทงคุณไม่ถูกนะจะจะแบ่งให้คุณเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็สอง บอกไม่เอาเราเพราะนี่อันนี้เราเล่นกันหลอกๆไม่ได้เล่นจริงๆนะก็บอกเขาอย่างนั้นนะ
ครับ
ว่าเอางั้นเดี๋ยวเขาจะพาไปเลี้ยงเดี๋ยวไปกินเลยร้านอาหารเนี่ยสองหมื่นว่าอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็เก็บเงินใส่กระเป๋าแล้วก็เดินแป๊บหายไปเขาก็นัดกับผู้ชายคนเนี้ยถ้าจะมีเอาเงินมาเล่นเขาเนี่ยสิบล้านคือวันคือวันเนี้ยทุ่มหนึ่งไม่เกินสองทุ่ม
ครับ
นะ แล้วก็ท่านก็บอกบอกว่าไม่เอาหรอกป้าไม่มีสตังค์ก็บอกว่าพวกนั้นนะไม่มีสตังค์เขาก็บอกว่าอย่างนี้ได้ไหมอย่างนั้นก็เดี๋ยวคนคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยเดี๋ยวก็จะออกในสองล้านเจ็ด
อืม
นะแล้วก็ยายยายคนที่ยายเจ๊จะออกห้าล้านห้าล้านเท่าไหร่ไม่ทราบแล้วคนที่ชื่อแก้วอ่ะคนที่เรารู้จักที่เคยเจอก็ที่ที่บิ๊กซีนะเขาบอกยายเขาออกล้านหนึ่ง
ครับ ครับ อ๋อ นี่ก็รวมกัน สาม คนก็ประมาณ แปด ล้านกว่าบาท
อ่าแล้วตอนนี้เหลือนั่นก็จะให้ป้าออกป้าบอกอุ้ยไม่มีหรอกไม่เอาหรอกแล้วป้าก็ไม่เอาไม่เอาส่วนแบ่งเขาบอกอุ้ยไหนๆมาด้วยกันก็ต้องแบ่งด้วยกันนะสาบานนะเนี่ยยกมือสาบานเขาเราสามคนนี่จะไม่บอกใครว่าอุ้ยป้าไม่มีหรอก
ครับ ครับ
ก็เอางั้นป้าเธอออกแล้วกันแสนหนึ่ง
อืม
เอาออกแค่แสนเดียวแล้วคุณป้าก็จะได้เงินแล้วบอกไม่เอาเขาบอกเอาเธอเพราะอย่างน้อยๆเราก็มาด้วยกันเนี่ยเอาเอาออกแสนหนึ่งเขาบอกอุ้ยไม่มีหรอกแสนหนึ่ง
อา ครับ
แล้วยายยายคนที่ชื่อแก้วเขาบอกว่าพอดีฉันขับรถไปเองนะเขาบอกเอาอย่างนั้นก็เออพี่พี่งั้นเดี๋ยวไปกดสตังค์ไปหาสตังค์นะเขาว่าอย่างเงี้ยเขาจะไปกดสตังค์เนี่ยมา
อา
ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปไง
ครับ
ดิฉันก็ไปกดไปกดที่แมคโครเอ่อที่แมคโครเนี่ยแล้วก็ไปกดที่เอ่อ ที่กรุงไทยที่โลตัส
ครับ
ก็ได้เงินทั้งหมดแปดหมื่น
อ๋อของป้าก็คือก็คือที่บอกว่าตกลงกันว่าจะให้ป้าเนี่ย
ระหว่างนั้น
แสนหนึ่ง
ลงหนึ่งแสนหนึ่งแต่ว่าไป
ครับ
ค่ะค่ะค่ะแต่
กดเงินได้แปดหมื่นบาท
ไม่ได้แต่ว่าไม่มีนะมีว่ากดมันกดได้แค่เจ็ดหมื่นแต่ช่วงนั้นเนี่ยนะคะพอดีลูกชายเขาโทรมา
อ่า อ่าเจ็ดหมื่น ครับ
เขาบอกแม่แม่อย่าเพิ่งให้นะแม่แม่อย่าแม่อย่าแม่เนี่ยมันมันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแล้วเผอิญลูกชายเขามีเบอร์ยายแก้วเนี่ยเขาก็พูดเขาบอกเออคุณแก้ว
อ่าฮะ